2 ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสะท้อนความคิดการจัดชั้นเรียน PLC ของกลุ่ม PLC สีคิ้ว 13 ในวงรอบที่ 2 นะคะ โดยครูต้นแบบของเราคือคุณครูปิยนุช พรหมรัตนไพศาล ซึ่งทำการสอนกับนักเรียนชั้นม 6/4 จำนวนนักเรียน 27 คน ขอเชิญคุณครูต้นแบบได้พูดถึงการค้นพบข้อดีในชั้นเรียนของท่านด้วยค่ะ
ค่ะ จากการที่ได้สอนในนักเรียนชั้นม 6/4 ในรายวิชาภาษาอังกฤษสัญจร1ข้อดีที่ได้มาก็คือได้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย แล้วก็เป็นที่น่าสนใจต่อการเรียนของผู้เรียน แล้วก็สามารถจัดกิจกรรมได้เป็นตามขั้นตอนของขั้นตอนการสอน Activity Based Learning ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ แล้วก็ตัวครูผู้สอนได้เป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือเป็นโค้ชให้กับการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนควบคุมชั้นเรียนได้ดีค่ะ
ลำดับต่อไป ตัวดิฉันซึ่งเป็น ครูผู้ร่วมสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็จะขอสะท้อนคิดในข้อดีที่ได้รับ ในห้องเรียนของท่านอาจารย์ปิยนุชนะคะ ซึ่งข้อดีที่พบนะคะก็คือมีทั้งหมด 3 ประเด็นนะคะ ประเด็นที่ 1 คือกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ของท่านอาจารย์ปิยนุชเนี่ยครบขั้นตอนค่ะ ข้อ2นะคะคือท่านมีการใช้สื่อที่หลากหลาย มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการสอนนะคะเป็นสื่อผสมแบบมัลติมีเดียนะคะ ประเด็นที่ 3 ก็คือ ท่านอาจารย์สามารถควบคุมชั้นเรียนได้ดีนะคะ ซึ่งทำให้เด็กมี ปฏิกิริยาตอบรับหรือมีการโต้ตอบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทำให้บรรยากาศการเรียนรู้น่าเรียนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้กล่าวถึงข้อดีที่ค้นพบในห้องเรียนของท่านอาจารย์ปิยนุชด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ ในวงรอบที่ 2 ของคุณครูปิยนุชนะคะที่มีการเปิดห้องเรียนนะคะก็อาจารย์ปิยนุชสามารถสอนได้ตามขั้นตอนกระบวนการของรูปแบบ Activity Based Learning นะคะได้ครบถ้วนตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็จากการที่คุณครูปิยนุชมีสื่อที่หลากหลาย ร่วมกับบุคลิกภาพของคุณครูทำให้การนำเสนอสื่อที่หลากหลายของคุณครูเนี่ยทำให้นักเรียนนั้นมีความสนใจแล้วก็สนุกสนานกับการเรียนนะคะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอ คุณครูต้นแบบนะคะ ได้กล่าวถึงข้อที่ควรพัฒนาของตนเองจากการจัดห้องเรียนในวงรอบที่ 2 นี้ค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ควรพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นก็น่าจะเพิ่มเวลาให้กับนักเรียนได้ฝึกได้มีการได้สื่อสารได้มากขึ้น แล้วก็มีการกระตุ้นเด็กนักเรียนให้จากเด็กนักเรียนที่ไม่กล้าแสดงออกหรือไม่ค่อยพูดก็ควรที่จะมีเพิ่มให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ
และ ในตัวดิฉันเองนะคะในฐานะที่เป็นบัดดี้และเป็นครูผู้ร่วมสังเกตการสอนนะคะ ก็จะขออนุญาตสะท้อนในข้อที่ควรพัฒนาของอาจารย์ปิยนุชว่า มีประเด็นเดียวนะคะก็คือ ในเรื่องของสื่อที่ท่านอาจารย์ใช้นะคะขนาดของตัวหนังสือในสื่อยังไม่ชัดเจนทำให้เด็กซึ่งเวลามองจอมองภาพเนี่ยอาจจะรู้สึก เข้าใจคลาดเคลื่อนในวงคำศัพท์ที่เห็นด้วยขนาดของตัวอักษรนะคะก็จะมีเพียงแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นที่มองเห็นนะคะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญอาจารย์สรัญญานะคะผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวสะท้อนในเรื่องของข้อที่ควรพัฒนาของท่านอาจารย์ปิยนุชในวงรอบที่2นี้ค่ะ
ค่ะ จากการที่มีสื่อหลากหลายนะคะทำให้ เห็นควรที่จะพัฒนาในตัวของสื่อ ซึ่ง เพิ่มในส่วนของ เสียงนะคะหรือซาวของเพลงหรือใส่บรรยากาศเข้าไปรวมทั้งจะมีตัวอักษรบางตัว จะเล็กนะคะเด็กนั่งอยู่ไกลอาจจะมองไม่เห็นก็อยากให้คุณครูได้พัฒนาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เชิญคุณครูต้นแบบ ได้กล่าวสรุปสิ่งที่นำไปใช้ในการเปิดที่จะนำไปใช้ในการเปิดชั้นเรียนในรอบถัดไปค่ะ
ค่ะ จากการที่ได้ จัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอน มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่อยากพัฒนาต่อไปก็คือบรรยากาศในการเรียน ก็อยากให้เด็กนักเรียนมีความเป็นกันเอง แล้วก็กล้าแสดงออก มีการพูดจา ภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอเชิญผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวสรุปการจัดกิจกรรมการจัดกิจกรรมชั้นเรียนในวงรอบที่2ของท่านอาจารย์ปิยนุช พรหมรัตนไพศาลด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับในการเปิดชั้นเรียนในวงรอบที่ 2 ของคุณครู ปิยนุช พรหมรัตนไพศาลนะคะก็เป็นไปตามรูปแบบของ Activity Based Learning แล้วก็ สามารถเป็นไปตามขั้นตอนทั้ง 4 ขั้นตอนได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะและ หวังว่าในรอบต่อไปนะคะเราจะพบการพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งของคุณครูปิยนุชในวงรอบที่ 3 ต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับการสะท้อนคิดของ PLC กลุ่ม PLC สีคิ้วศึกษาของเรา ในห้องเรียนของอาจารย์ปิยนุช พรหมรัตนไพศาลในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ